ที่เรื่องของการบ้านการเมืองดีกว่า เมื่อวานนี้เนี่ยประเด็นหนึ่งที่
ครับ
คุณผู้ชมสนใจเนี่ยจะเป็นเรื่องของป๊าพลตำรวจเสรีพิศุทธ์
ครับ
เตมียเวสนะฮะที่ ออกมาในฐานะของกรรมาธิการปราบโกงหรือปปชตรวจสอบคุณเอนะฮะหรือว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมจากพรรคประชาธิปัตย์ซะแล้ว
ครับ วางยาเขาปะเนี่ย
นั่นสิฮะหลายๆคนก็บอกว่า
ยังไม่ทันเปิดตัวเลยเนี่ยโดนแล้วแหละ
คุณสุชาชวีเพิ่งจะเข้ามา
คือออกมาในจังหวะนี้มันหนีไม่พ้นหรอกที่คนจะคิดว่าเฮ้ยนี่กำลังเล่นเกมการเมืองตัดขากันหรือเปล่า
ฮะ
เออ
ฮะ
เตะตัดขากันหรือเปล่ามันไม่พ้นหรอก
อ่า
ฮะ
แต่ว่า
มีคนมีคนแซะอย่างนี้โจมตีอย่างนี้แล้วเหรอมีไหม
มี
อ๋อเหรอ
มี
มีมีธรรมดา
มีอันนี้จริงเหรออ๋อ
ชัวร์
มีฮะ
เหรอ
ออกมาในจังหวะนี้ใช่ไหมที่เสนอตัวเป็นผู้ว่าเออทีนี้ปัญหาคือว่าแต่ตัวเลขมัน
ครับ ผู้ว่ากทม มันโดดจริง
ตัวเลขที่เออคุณเอ๊เปิดมันก็น่ายั่วยวนจริงๆอ่ะ
อืมตัวเลขเป็นยังไง
ๆครับ แต่แต่คุณเอกคุณเอกก็บอกโปร่งใสคือตัวเลขที่มันขึ้นมาเป็นหลักร้อยล้านใช่ไหมหรือหรือประมาณนั้นไหมไม่
ก็ค่าค่าผู้บริหารเนี่ยปีหนึ่งเท่าไหร่ล่ะห้าล้านค่าเบี้ยประชุมปีละห้าล้านอย่างเงี้ยกลมๆนะ
อืม
ฮะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยมันจะมีค่าอะไรต่างๆเฮ้ยผู้บริหารมหาวิทยาลัยนี่มันตกเดือนละสี่แสนเลยเหรอเฉพาะค่าตำแหน่งนะ
อืม
หลายมหาลัยก็สามแสนขึ้นแล้วตอนนี้
ใช่ก็ก็เลยแบบคนก็เลยโหไปดูหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วจำได้ไหมตอนนั้นที่เป็นประเด็นว่าเขาต้องการให้ผู้บริหารมหาลัยแสดงบัญชีทรัพย์สินน่ะตอนนั้นพวกมีชงมีชัยก็คัดค้านกันจำได้ไหมมี
ครับ
อืม
แต่แต่คุณเอเนี่ยแสดงบัญชีทรัพย์สินนะอันอันนี้อันนี้คือเขาเขาก็โปร่งใสขอถอนคำพูดเรื่องร้อยล้านฮะอันนี้ผมผมไม่มั่นใจแต่ว่ามันเป็นหลักล้านเนี่ยนะฮะที่ได้คุยกัน
ยุคนึงอ่ะ ใช่กลุ่มนี้กลุ่มกลุ่มนี้ของเขาต้องแสดงอยู่แล้วใช่ ครับ อ่า อันนี้คุณชูวัฒน์คุณชูวัฒน์
ว่าเปล่าร้อยล้านนี่ก็ร้อยล้าน
ครับ ร้อยล้านใช่ไหมอ่าโอเค
ตัวเลขมันก็รวมๆแล้วมันใช่
ครับ
โดยทรัพย์สินนะ
ฮะ
อาจจะรวยมาก่อนหรืออะไรก็ไม่รู้อันนี้ต้องไปตรวจสอบแต่ว่าตัวรายได้เนี่ยมันก็ยั่วยวนจริงๆให้คนตรวจสอบ
ใช่ใช่ คือยั่วให้คนขี้สงสัยเนี่ยสงสัยแล้วสมมติคุณเป็นคนอยากหาเรื่องก็คงอยากอยากหาเรื่อง
ใช่
ครับอ่ะมุม
เพราะนั้นผมไม่แปลกใจเอาเงี้ยเห็นตัวเลขนะผมไม่แปลกใจที่จะมีคนยื่นร้อง
อ่า เออ
อืมอืม
อ่าแล้วมันก็มาต้องมายื่นร้องในจังหวะนี้ไงมันก็เลย
ครับ
ก็อาจจะเป็นข่าว
แต่แต่ว่าเมื่อวานนี้ตอนที่กรรมาธิการปปชแถลงคุณธีรชัยแถลงผู้สื่อข่าวเขาก็ถามนะว่าแบบเอ้ยอย่างนี้เนี่ยแกล้งเขาหรือเปล่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองไหมสกัดดาวรุ่งไหมคุณธีรชัยบอกว่าจริงๆเนี่ยยื่นมาก่อนแล้ว
อืมอืม คือเขาบอกยื่นมาก่อนหน้านี้นานพอสมควรใช่ไหมอาจารย์
ยื่นมาก่อนแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่านานขนาดไหนแต่บอกว่ายื่นมาก่อนนานแล้วนะครับแล้วก็เป็นการยื่นตรงไปที่ประธานกรรมาธิการคือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์
ศิโรตม์อ่า อืมทีนี้ใครยื่นเราก็ไม่ทราบเหรอ
ไม่บอกเขาบอกว่าเป็นไม่เปิดเผยตัวไม่เปิดเผย
ปิดปิดปิด เพราะว่าก็
อืม
ตัว
จะมีคนกวนอยู่แล้วปกติคนเขาก็ไม่เปิดเผยคนร้องอยู่แล้วอืม
เขาไม่เปิดเผยอยู่แล้ว
อืม
นะครับโอเคแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยที่อาจารย์ศิโรตม์กำลังพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นคำถามไปถึงพลตำรวจเสรีพิศุทธ์นะฮะในเรื่องของว่ามีการกลั่นแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งท่านพลตำรวจเสรีพิศุทธ์ก็ออกมายืนยันนะครับว่า
อืม อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามขั้นตอนในการตรวจสอบหมดนะครับ
ครับ
บอกว่าถ้าเกิดดร.เอทำตามขั้นตอนไม่ก็ก็ก็ไม่มีอะไรนะฮะไม่ได้มีการกลั่นแกล้งทางการเมืองแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ฮะ
อืม ครับ
ขอเรียนผ่าน ผู้สื่อข่าวไปเลยว่า พี่เสรีนะ ไม่อะไรกับใครนะเป็นธรรม นะครับเป็นกลางนะครับ นะสบายใจได้
ยืนยันใช่ไหมคะว่าเรื่องนี้ที่มีการตรวจสอบไม่ได้มีประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อไม่มีครับคืออย่างนี้ คือวันหนึ่งก็มีคนเข้ามาขอพบที่สภาและยื่นหนังสือร้องเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ก็มาเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยแหละนะครับ
อืม
นะแต่ก็ขออย่างเดียวก็ขอปกปิดชื่อเขา นะครับ ด้วยประสบการณ์แล้วก็รู้แล้วนะนะ มันก็ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องไม่งั้นก็จะเขียนข้อมูลไม่ได้และจะไม่มีพยานหลักฐานแน่ไปด้วย
อืม
นะแต่ว่าถ้าก็เปิดเผยชื่อบางทีเขาก็ นะลำบากใช่ไหม
อืม
นะไม่ถูกถึงขนาดที่ว่าจะตามฆ่าล้างผลาญอะไรแต่ว่าการทำงานก็อาจจะ ไม่มีความสุขนะ
อืม
ถูกกลั่นแกล้งอะไรก็ได้เราอันนี้เราเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีข้อมูลพอสมควรนะ เราก็ต้องตรวจสอบแต่ถ้ามีกระดาษแผ่นเดียว
อืม
ไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเลย <laughs> ก็คงไม่ได้พิจารณานะ
อืม
อันนี้ข้อเท็จจริงมันมีอยู่นะถึงแม้จะไม่ลงชื่อก็ตาม
อืม
อันตรงนี้ก็เรียนตอบว่ามันไม่ใช่ประเด็นการเมืองอะไรนะ
ครับนี่
อืม
ป้าท่านออกมายืนยันนะฮะว่าไม่ได้มีการกลั่นแกล้งแต่เอาตรงๆนะถ้าผมเป็นเป็นดรเอเนี่ยสมมุตินะ
ครับ ครับ
ผมก็ต้องรู้สึกว่าเอาแล้วไงโดนเปิดตัวอีกแล้ว
คือคือ
แต่แกก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะแกก็บอกว่ายินดีคือคือสุชัชวีไม่ได้มีอาการฮึดฮัดฟึดฟัดอะไรไม่มีนะ
ใช่ใช่ ใช่ท่านท่านท่าน
ก็
ไม่มีเพราะ
ยินดี
ไม่มีเลยปกติมาก
ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่เขาจะตั้งใจเปิดมั้งคือก็ไม่รู้ว่าถูกถูกบังคับให้เปิดหรือว่าตั้งใจเปิดแต่ก็แสดงความโปร่งใสไง
เออ
ครับ
เออ
ก็ตรวจสอบและตัวเลขมันก็ ยั่วยวนจริงๆ
เออ
ตัวเลขมันยั่วยวนให้ตรวจสอบก็ตรวจสอบทีนี้จะบอกว่ากลั่นแกล้งไม่กลั่นแกล้งรอดู
ครับ
เออ
สมมุติว่าตรวจสอบมาแล้วพ้นผิด ไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วประกาศก่อนผู้ว่า
อ่า
อ้าวอย่างนี้ช่วยดิ
อืม
อ่าอ่า
ใช่ป่ะคือคุณยังไม่รู้เขายังไม่รู้เขาจะประกาศเมื่อไหร่
ไม่แต่ว่า ในแง่ข่าวเนี่ยเขาจะถูกโจมตีไงคือผมเห็นเมื่อวานบางที่ก็ไปพาดหัวแล้วไงว่าไม่โปร่งใสอย่ามาลงผู้ว่า มันมีคำพาดหัวไปอย่างนี้แล้วนะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันยังไม่เกี่ยวกับเรื่องโปร่งใสไม่โปร่งใสสิเพราะว่ามันโปร่งใสก็ถึงตรวจสอบไง
ใช่แต่มันมีมัน ใช่แต่สื่อมันไปปั่นกันอย่างนี้ว่าคือคือในแง่ในแง่ข่าวอ่ะเราเป็นคนทำข่าวเรารู้ไงว่าอย่างเงี้ยคนจะไปพาดหัวทันทีว่าสุชัชวีโดนตรวจโกง
แต่ เออ อืม ครับ
สุชัชวีพิรุธเพียบ
ครับครับ
นึกออกไหมในแง่ข่าวเนี่ยมันจะถูกลากไปอย่างนั้นไง
ครับ
คือเรื่องนี้จริงๆไม่มีอะไรถ้าเกิดบังเอิญว่ารัฐบาลไม่ได้ไปประกาศอาทิตย์ที่แล้วว่าจะมีการเลือกตั้งกุมภาเออพฤษภาเนี่ย
อืม
ปัญหาเรื่องสกัดดาวรุ่งผมว่าก็ไม่เกิด
อืม
แต่
ครับ
อืม
แต่บังเอิญรัฐบาลดันไปประกาศไงว่าจะมีเลือกตั้งผู้ว่าพฤษภานะครับพอพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าจะมีการตรวจสอบเนี่ยมันเลยก็
เป็นเรื่องขึ้นมา
ถูกถูกโยงกันขึ้นมา
ก็คือเมื่อวานเนี่ยคุณธีรชัยนะฮะก็แถลงว่าอย่างนี้ว่าไอ้ตัวเลขที่มันมันชวนให้ตรวจสอบเนี่ยนะฮะนี่ไอ้คำว่าชวนให้ตรวจสอบนี่ผมพูดเองนะ
อืม
ครับ
อืม
บอกว่าสิบแปดกุมภาพันธ์ปีห้าเก้าเนี่ยปีห้าเก้านะ
ครับ
อืม
มีทรัพย์สินเนี่ยสี่สิบสี่ล้านพอมาถึงสามปีถัดมาดำรงตำแหน่งอธิการบดีครบสามปีนะสิบเก้ากันยาหกสามเนี่ย
อืม
มีทรัพย์สินเจ็ดสิบสี่ล้านเพิ่มมาสามสิบล้าน
อืมอืม
คือปีละสิบล้าน
อืม
อืม
และล่าสุดหนึ่งตุลาฮะมีทรัพย์สินร่วมกับภรรยาเนี่ยประมาณามร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท
ครับ
อืม
ซึ่งมีอัตราการเพิ่มขึ้นของทรัพย์สินอย่างผิดปกติ
อืม
อืมอืม
ผิดปกติไม่ได้แปลว่าผิดนะแค่มันไม่ปกติ
ครับครับ ก็ก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าทรัพย์สิน
อืม ครับ
อืม
ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันขึ้นเพิ่มขึ้นมายัง
ครับ
แล้วคุณธีรชัยก็บอกว่า
ไงนะฮะ
<coughs> จากการตรวจสอบเบื้องต้นของกรรมาธิการเนี่ยมีหลายเรื่องนะฮะที่น่าสนใจและมีข้อมูลที่ฝ่ายผู้ร้องได้ให้มาด้วย
ครับ
อ่า
เช่นโครงการที่มีการจัดซื้อจัดจ้างของสจลคือลาดกระบังนะฮะแล้วก็โครงการเกี่ยวกับหน่วยงานในกทมหลายส่วนที่เกี่ยวข้อง
อืมอืมอืม ครับ
รวมถึงบริษัทบางส่วนที่ต้องตรวจสอบว่ามีการรับ หรือไม่
อืม
เนื่องจากมีหุ้นส่วนที่อาจจะเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับคุณสุชัชวี
อ่า
อืมอืมใครจะไปรู้ท่านอาจจะถูกหวยก็ได้
ครับ อืม
ขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าโอเค
อืมแล้วผมว่าจริงๆคนก็คือสุชาติชวีบุคลิกเป็นคนหน้าหมันไส้อยู่แล้วต้องพูดตรงๆ คือ
อ้าว
คือคนบางคนเนี่ย
ทำไมอาจารย์พูดอย่างนั้น
บุคลิกบุคลิกหน้าหมันไส้จริงแล้วก็คนเห็นก็จะไม่ค่อยชอบอันนี้ต้องยอมรับไม่ใช่ผมคิดว่าเขาเป็นคนหน้าหมันไส้นะครับแต่ว่าบุคลิกหรือว่าความรู้สึกของคนต่อแกเนี่ยจำนวนหนึ่งมีแล้วก็แล้วก็ประเด็นหนึ่งที่ในคือที่ที่สัมภาษณ์แกเนี่ยแกก็บอกว่าคนก็ถามแกว่าเอ๊ะเขาแบบหมันไส้ที่คุณบ้านหลังใหญ่หรือเปล่ามีรถปอช่งปอเช่อะไรหรือเปล่าแกก็ตอบในคลิปไว้เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม ครับคือคือโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโยงเข้าแต่ว่าอาจจะเป็นประเด็นว่าท่าทางแกลักษณะการตอบมันจะเป็นสไตล์แบบประชาธิปัตย์ไงนะคนคนกลุ่มหนึ่งก็จะรู้สึกแบบ
นะครับ อ่า ผมก็
มันดูนิ่มๆนวลๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่สไตล์ คุณชวนก็ไม่ได้ตอบแบบนี้นะ
เหรออ๋อโอเค แต่แค่อันนี้อันนี้แค่ส่วนตัว
คุณคุณชวนเน้นเป็นลูกชาวบ้านแกเน้นทายาทไอน์สไตน์วิธีเน้นไม่เหมือนกัน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณ
อ่าครับ
ดรสุชาชวีนะฮะในการออกมาตอบเรื่องนี้โดยยืนยันว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ตอนดำรงตำแหน่งอธิการบดีนั้นก็ทำทุกอย่างถูกต้องไม่มีไม่ได้ทำสิ่งใดผิดนะฮะ
ยื่นบัญชีทรัพย์สิน เป็นหน้าที่ของบุคลากรของรัฐทุกคนนะครับ แล้วที่ยื่นล่าสุดก็เป็นการยื่นนะครับตามกำหนด ที่เห็นว่ามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยกว่าล้านนั้น เป็นการยื่นพร้อมกับภรรยาเป็นครั้งแรกในอดีตเป็นโสดนะครับ ไว้แล้วก็ยื่นตามลำพัง นั้นทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นทรัพย์สิน ส่วนใหญ่นั้นเป็นทรัพย์สินของภรรยาซึ่งภรรยานั้นก็มีอาชีพที่มั่นคงนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่ง สองในการยื่นบัญชีทรัพย์สินของปปช.นะครับจะต้องทำตามมูลค่าทรัพย์สินที่เป็นปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นราคาทองคำถ้าเกิดมีไม่ว่าจะเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับขอให้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงต้องอัปเดตให้เป็นปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วที่เห็นเนี่ยนะครับว่าทรัพย์สินเองไม่ได้เพิ่มขึ้นในตัวผมนะครับที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือเป็นอัตราที่เป็นปัจจุบัน และที่พูดไปยังไม่ได้นับทรัพย์สินนะครับเอ่อหนี้สินนะครับผมเองก็มีหนี้สินจากการปลูกบ้าน แล้วก็เพิ่งรีไฟแนนซ์มาด้วยนะครับนะตรงนี้สามารถอธิบายและพร้อมรับการตรวจสอบครับ
<laughs> นี่พี่เอยืนยันนะฮะว่ายอมรับการตรวจสอบนะครับ
อืม ครับ ต้องแต่ต้องย้ำนะครับว่าไอ้เรื่องตัวเลขของแกเนี่ยที่เรารู้ว่าแกมีประมาณสามร้อยกว่าล้านเนี่ยเป็นตัวเลขจากการที่แกไปยื่นบัญชีทรัพย์สินให้ปปช
คือแกเนี่ยเป็นคนยื่นเอง
อ่าคือคือต้องคือคือคำว่าปปชบางทีคนจะสับสนกันเรามีปปชซึ่งเป็นองค์กรของรัฐนะครับเป็นหน่วยงานอิสระไอ้ที่คนชอบนินทาว่าเป็นของประวิตรคุมอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
อันนั้นคือปปชที่มีอำนาจทางกฎหมายในการลงโทษในการเอาผิดคน
ครับ
แต่ที่จะสอบสอบคุณสุชัชวีเนี่ยคือกรรมาธิการปปชของสภา
อืม
คือต้องแยกสองอันก่อนคือในแง่ข่าวบางทีพอได้ยินคำว่าปปชปปชเนี่ย คนอาจจะเข้าใจผิดว่าอ๋อปปชสอบสุชัชวีไม่ใช่นะครับอันนี้เนี่ยปปชที่เป็นกรรมาธิการของสภา
ซึ่งมันแยกกันเลยไม่เกี่ยวข้องกัน
คนละเรื่องกันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับกรรมาธิการของปปชก็เรื่องหนึ่งส่วนปปช ที่เป็นองค์กรอิสระที่คนไป บอกว่าทำไมนาฬิกาหรูป้อมไม่ผิดเนี่ยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับไอ้สามร้อยกว่าล้านเนี่ยเป็นบัญชีทรัพย์สินซึ่งสุชัชวีเนี่ยไปแจ้งในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ อืม
ทุกสามปีเนี่ยระดับอธิการบดีเขาต้องไปแจ้งเขาก็ไปแจ้งว่ากับปปชซึ่งเป็นองค์กร อิสระว่าเขามีประมาณสามร้อยกว่าล้านนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคนก็มีคนก็เอาที่เขาไปยื่นให้กับปปชที่เป็นองค์กรอิสระเนี่ยมาร้องกับกรรมาธิการปปชว่าที่สุชัชวีไปยื่นกับปปชองค์กรอิสระเนี่ยมันพิรุธหรือเปล่าให้กรรมาธิการปปชตรวจสอบอีกทีนึง
ครับเพราะมุมหนึ่งมุมหนึ่งก็คือเขายื่นด้วยตัวเขาเองนะฮะแต่ว่าคุณคุณเทพไทยเนี่ยก็ออกมาพูดในประเด็นนี้นะฮะบอกว่าทำไมไม่ปล่อยให้ปปชเป็นคนตรวจสอบเอง
อ่า ครับ
ก็เขายื่นร้องกรรมาธิการปปช เขาไม่ได้ไปยื่นร้องปปช
อืม
ครับ
ปปชเนี่ยทรัพย์สินมายื่นเนี่ยเขาไม่ต้องตรวจสอบฮะ
ฮะ
ไม่งั้นต้องตรวจสอบข้าราชการผู้ใหญ่ทุกคนไม่ไหว
อืม
อืม
มันเขาไม่ตรวจสอบฮะจนกว่าจะมีคนมายื่นร้อง
ฮะ
อืม
ถ้ามีคนยื่นร้องปปชปปชก็ต้องตรวจสอบแต่ว่าอันนี้เขาไปยื่นร้องกรรมาธิการ
อืม
อ๋อท่านก็เลยต้องโอเค
ก็คนละหน่วยงานอ่ะเข้าใจไหม
อืมต้องอธิบายกันหน่อย
ไม่ได้แปลว่าไปยื่นกรรมาธิการปปชแล้วไม่ได้งานนี้ต้องผูกขาดกับปปชองค์กรอิสระอย่างเดียวไม่ใช่มันก็ตรวจสอบกันไปหลายหลายส่วนนั่นแหละ
ต้องอธิบายกันหน่อย อืม ครับ ครับ แล้ว แล้วที่คุณเทพไทยบอกว่าการที่อยู่ๆกรรมาธิการปปชออกมาพูดตอนนี้เนี่ยมันมันดูไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่อันนี้เห็นด้วยไหมฮะ
ผมเฉยๆนะ
ก็มันมาในจังหวะนี้มันหนีไม่พ้นหรอกเป็นเรื่องการเมืองแต่ในทางการตรวจสอบแล้วถ้ามีคนยื่นร้องก็ต้องตรวจสอบฮะคุณจะไม่ตรวจสอบได้ยังไง
เออ คนคือคนเข้ามาทางตำแหน่งทางการเมืองก็ต้องยอมรับใช่ไหมคือ
ใช่
อืม
คือชอบไม่ชอบอันนี้ไม่มีสิทธิ์พูดในแง่บุคคลสาธารณะบางทีไม่ชอบก็ต้องยอมอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็พูดยากอ่ะสมมุติว่าเดือนหน้าเขาประกาศว่าเฮ้ยคุณเอโปร่งใสตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรมันก็กลายเป็นคะแนนเชียร์คุณเอดิ
อืม
ครับ
แต่เรื่อง
จะไปบอกอย่างนั้นก็ไม่ได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นนี่มันกระบวนการตรวจสอบก็ให้มันตรวจสอบปกติไปจะจังหวะไหนยังไงก็
อืม อืม
ก็ไม่ต้องกลัวอะไรเพราะบัญชีนี้เป็นบัญชีที่คุณเอยื่นเอง
ครับครับ
อืม ผมผมเนี่ยคิดอีกแบบหนึ่งคือคือผมไม่ได้คิดว่าพลพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กลั่นแกล้งนะแต่ผมไม่ได้มองถึงขั้นว่าถ้ายื่นแล้วเคลียร์ได้เนี่ยเรื่องจบเพราะว่าเรื่องแบบนี้เวลามันคือเวลาเราสาดสีดำใส่คนเนี่ยสีดำมันอยู่นานคนมันจะไม่จำหรอกว่าเรื่องจบส่วนใหญ่คนจะจำว่าอ๋อเนี่ย
จำเรื่องนี้แหละอ่าโดนจำไปแล้ว
โดนสอบ แล้วเผลอๆก็จะจำว่าโดนปปชสอบ
โอเค
นึกออกไหมซึ่งคำว่าโดนปปชปปชสอบกับการโดนกรรมาธิการสอบเนี่ยความหมายต่างกันเยอะนะ
แต่ถ้าสมมติว่ากรรมาธิการเขาชี้ว่าไม่มีอะไรพิรุธนะคุณก็ไปหาเสียงได้ไง
ครับ
ถูกว่าคุณเอก็ไปหาเสียงได้เห็นไหมกรรมาธิการตรวจสอบแล้วโปร่งใส
ครับ
สามารถนำข้อนี้ไปเอาคะแนนตัวเองได้
เออมันก็หาเสียงได้
แต่แต่
อ่า
อืม
พวกนิด้าเนี่ยเขาแซวสุชัชวีเรื่องหนึ่ง
เอาละ มีประเด็นอีกแล้วอ้าวว่าไง
คือคือคนเดี๋ยวคนหาว่าผมเข้าข้างแกสุชัชวีเนี่ยเขามีปืนยี่สิบสี่กระบอกนะครับ
ดรเอเนี่ยนะ
เขามีปืนยี่สิบสี่กระบอกนะครับ
เขาเขาสะสมเขาสะสมใช่ไหม
เอออย่าไปยุ่งกับเขาเยอะเขามียี่สิบสี่กระบอกนะครับ